ตาไปอยู่4:30รีบไปสอนเลย พอลงรถปุ๊บ
ตอนนี้นะครับอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครนะครับ ช่วงนี้ อากาศก็เริ่มหนาวด้วยเนาะ ป่าไม้ก็เขียวชุ่มฉ่ำเขียวชอุ่ม
ท่านจะได้ประทานพรให้เนาะใครที่มีเหรียญพระศิวลีบูชาพระศิวลีมีเหรียญพระศิวลีหรือว่ามีพระธาตุพระศิวลี
นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่า ตุง เนาะ ให้เรา
บุคคลนั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
สลักชื่อนะครับแล้วก็ เอามาติดไว้นะครับ
เพราะพระศิวลีเป็นหนึ่งใน80มหาสาวกของพระพุทธเจ้า
อันนี้ก็อยู่ในช่วงรอบหลายปีนะที่ผมขึ้นมาล่าสุดก็นานแล้ว ไม่ได้มานานมาดูกันว่าจะมีอะไร เปลี่ยนไปบ้างเนาะ
ให้ได้รับพรประทานจากพระอินทร์นะคะ เรียบร้อยแม้ว่าการขึ้นมาก่อนนะคะของแต่ละคนท่านก็เตรียมของขวัญให้เหมือนกัน ดูนะ บางคนก็มาก่อนเตรียมของ
เนี่ย ตรงนี้จะเป็น
ที่เราเคยเจอมา
รูปปั้นหลวงปู่ทวดนะครับผม แกะสลักโดยก้อนหินที่อยู่ใน ภูเขาตรงนี้นะครับ
รอรถขึ้น เป็นบุญใหญ่เลยนะ
ครั้งล่าสุดที่มายังไม่มีตรงนี้นะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิต จะได้เกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า
อะไรนี่ ศาลากันกรี
ที่มี แสง
ลาจารย์
สว่างในตัวนะคะคนไหนทำบุญให้แสงสว่างกับวัดจะได้เกิดเป็นเทวดา
ชื่อนะครับ
โภคทรัพย์สมบัติ
แบบข้างในสวยมากนะครับ
มีมหาสมบัติจักรพรรดิมาก
เป็นไม้แกะสลักเนาะ
เพราะเราได้ทำบุญด้วยตนเอง
โอ้ยิ่งใหญ่มากเลย
ได้ให้ทานด้วยตนเอง
แกะสลักเป็น
ทรัพย์ที่เราให้ทานนั้น
มีพระพุทธรูป
เป็นทรัพย์ที่เราหามา
เนาะแล้วก็มีเป็นเหมือนพวกปราสาทพวกวัด
ด้วยชอบประกอบด้วยธรรม
พวกช้างพวกยักษ์นะครับ
จากน้ำพักน้ำแรงของเราจึงได้บุญมากเนาะ
โอ้ สุดยอดมาก
ได้บุญมากจะทำทีละ10จะทำทีละบาทไม่เคยส่งผลให้เป็นบุญ
นี่ครับจะมี
บุญก็ไม่เคยส่งผลให้
พญาครุฑนะครับองค์เล็กอยู่ข้างล่างแล้วก็
เป็นสัจธรรมเลยนะ
องค์ที่แกะสลักใหญ่ๆที่อยู่บน
นะคะ
ก้อนหินใหญ่นะครับ
อะไรก็จะได้อย่างนั้น ความดีไม่มีค่ะได้มีธรรมะ เด็กก็หยิบยกเอาธรรมะของครูอาจารย์
นี่ครับ
หยิบยกเอาธรรมะของครูอาจารย์ได้มีชื่อความดีด้วย
โอ้ ไม่ได้มานานนะครับก็สวยเหมือนเดิม ว้าวสวยมาก นี่ครับจุดนี้จะเป็นจุดโยนเหรียญเนาะ มันจะมี เขียนว่าในอะไรนะ ในบาทมีเขียนว่าร่ำรวย ถูกหวยหายโรคความสุขความรักกับ เลื่อนตำแหน่งนะครับ ถ้าใคร จะมาก็มาลองเสี่ยงโยนเหรียญดูนะครับ นี่ครับ ตาม ผาตรงนี้ก็จะมี แกะสลักหินนะครับผมเป็น พระเนาะ นี่ฮะ จุดนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เข้ามาแล้ว ร่มรื่นนะครับอากาศเย็นสดชื่น ช่วงที่ใบไม้มันขึ้นเยอะๆนะครับตรงนี้จะ มืดเวลาเราเข้ามาเนาะมืดตื้อๆเลย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราต้อง ลอดท้อง ของพญานาคนี่ มาลอดท้องพญานาคเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุด แกะสลักเหมือนกันนะครับในก้อนหินใหญ่เนาะ เป็นพญานาคเป็นเทวดาต่างๆนะครับ โอ เคเดี๋ยวเราเข้ามาในสวนต้นไม้เนาะโอ้ดูเขียวสวยงามชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นมากเลย ดู ต้นอันนี้คือ จะอยู่ได้เฉพาะพื้นที่ที่มัน ชุ่มชื้นอากาศเย็นเนาะแต่ที่นี่ก็ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับมาเราไปดู น้ำตกกัน อันนี้คือน้ำตก ถ้ำผาแด่นนะครับ เนี่ย เขตนี้นะครับจะเป็น สะพานเชื่อมบุญนะครับมีชื่อว่าแบบนี้นะครับ ดูมุมนี้สวยเนาะ เป็นแบบเหมือนป่าหิมพานต์นะครับ โอ้ดูครับ เป็น ข้างบนตรงนี้จะเป็นพวกสวนดอกไม้เนาะ เป็นดอกไม้ประดับนะครับ สวยงามมากเลย เนี่ยตรงนู้นจะเป็นพวกร้าน เครื่องดื่มนะมีพวกกาแฟพวกน้ำผลไม้น้ำปั่นต่างๆ โอ้สวยมากนะครับ อันนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปเนาะ แล้วก็มีน้ำตกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว จะพาขึ้นไปข้างบน เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วนะครับ ช่วงหนึ่งก็ปิดด้วยเนาะตรงนี้นะครับ คือไม่ได้เปิดให้ขึ้นแต่ตอนนี้เปิดให้ขึ้นแล้วนะครับใครมาถ้ำผาแด่นก็มาขึ้นได้เลยนะครับ โอ้ ขึ้นมานะ เกือบสุดแล้วครับ แต่ว่าเหนื่อยใจสิขาด ลุยต่อ เนี่ยครับขึ้นมาก็ จะมีทางแยกมาทางซ้ายเนาะ อากาศ เงียบสงบดีนะครับ ผมมาล่าสุดตรงนี้นะ ยังไม่มีพื้นแบบนี้เลย เมื่อก่อนนี้ยังเป็น ขึ้นตามดินอยู่นะครับ แต่มารอบนี้ก็มีอันนี้แหละ เพราะว่าไม่ได้มานานมากแล้ว นี่ครับ เรามาถึงเป็นอุโมงค์หินแล้วนะครับผม เป็นเหมือนหินมันแยกออกจากกันเนาะ ดูข้างบน ป๊าด เป็นซอกหินนะครับ เมื่อก่อนก็ เป็นแบบนี้เนาะ เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นหินที่แบบติดกันแล้วทีนี้มันก็แยกหักออกจากกันเนาะ เนี่ย จุดนี้จะเป็นจุด รอยพระพุทธบาทนะครับ มีชื่อมาแบบนี้ นี่ครับ เป็นรอยพระพุทธบาท ก็ ถ้าใครจะมาตรงนี้ก็ขึ้น มาให้สุดเลยนะครับ ขึ้นมาให้สุดของวัดถ้ำผาแด่นเลยนะครับ แล้วก็จะมาเจอตรงนี้เนาะ นี่ครับ เดินขึ้นมาสุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เจอผาหลอกตานะครับ ชื่อ เบิ่งผาหลอกตา วิวสวยงาม แต่ตอนนี้ต้นไม้ขึ้นมา สูงละ เริ่มไม่ค่อยเห็นวิวละ แต่ก็ยังมีวิวสวยๆอยู่นะครับ ฝั่งนี้เนาะนี่ เป็นภูเขาอีกฟากหนึ่งนะ เป็นเขาภูพาน สวยงามมากๆเลย โอเคเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ เพราะว่ามืดตื้อๆแล้วนะ ดูบริเวณรอบๆ มืด เริ่มมืดแล้ว แต่ในกล้องอาจจะสว่างอยู่นะครับ ไป ขอบคุณที่รับชมครับ